สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด เราก็ต่างคนต่างหน้าที่นะคะ เอ็ดไนก็ไม่รู้เขาทำหน้าที่ของเขาสำเร็จไหมวันนี้ ภารกิจต่อน้ำต่อเนื้อของเขาส่วนแอดก็
มาตั้งก๊อกน้ำไว้ก่อนนะท่านพรุ่งนี้ค่อยซื้อข้องอมาใส่
มา ขนทรายคือเก่าเด้อพี่น้อง
ผมกะว่ามันมีพอนะเพราะผมซื้อไว้หลายอายุมันนะ ผมไม่นึกว่ามันจะไม่พอ เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงห่าน พันเกลียวก่อนท่าน เสร็จแล้วก็เอามาใส่ เกลียวตัวนี้ พันเกลียวเพิ่มก่อน มันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นี่ก็ทากาวไว้ ตั้งก๊อกไว้ก่อน ตรงนี้ก็ซื้อแค่ข้องอมาใส่ก็จบ ถ้าไม่ลืม ต้องได้เข้าเมืองอยู่แล้ว ถ้าจะซื้อ
ซื้อร้านนั้นไงตาอ้วน ที่เขาจะปิดกิจการนะ
มีหรือเปล่า
มีข้างในอ่ะ มีทุกท่อข้างในน่ะ ท่องอใหญ่ๆก็มี เล็กก็มี มีหมด เจ้าไม่ได้เข้าไปเนาะ มีทุกอย่างเลยข้างในน่ะ ระบบประปาน่ะ
ก๊อกน้ำเรียบร้อยทุกท่าน ไปตัดออก
ให้โกละลูกมาบื้นบ่โนะกาในโนะ
บื้นนะ อีกโกลจิมะ
มาเมนโกลในไหม โกลกาในละ อามีโกลกี่ละ โกลที่ให้ดึงผสมตะกี้เนี่ยละ เพื่อประหยัดต้นทุนละ เอาลูกอันนี้ละ ความหมายละ โกลนุ้ย เอาลูกทรายใน อันจะได้พนัก ความหมายเฮีย โกลให้ผสมปูนที่น่ะ โกลเรา กินมักทรายล้วนๆ นั่นเปลือง
โอ้ ให้ผสมปูน โอ้ เบะแห่งสลัด ทรายคิวละ 300 โกลคิวละ 700
ฮะ
โอ้ เบะสลัดดีเนาะ มีในคือสิหมื่นกว่าไปแล้ว
ฮะ ไอ้โกลเปงฮะ
อ่ะ เรียบร้อย ก๊อกน้ำทุกท่าน ยังใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเปิดน้ำก่อนนะทุกท่าน สรุปก็คือบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอา บ่ได้ก็บ่ได้ ข้องอไม่มีครับ
ใช้ถุงมือ ที่เหลือที่เยอะ
ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นท่ออากาศนะ เป็นท่ออากาศ นี่ ตั้งเดขึ้นไปเลยนี่ เป็นท่ออากาศนะท่าน ปูน เดี๋ยวค่อยเอาปูนมาโบกใส่ อ่ะ โอเค สรุปน้ำเรายังใช้ไม่ได้ข้างนอก ต้องเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง โอ้ เดินระบบน้ำนี่ อาทิตย์หนึ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ หอบเลย ขนาดไม่มีแดดนะเนี่ยนะ
ครับผม
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ